สวัสดีครับ
มองไม่เห็นนะเนี่ยตอนกลางคืน
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแอบถ่าย
จะพูดว่าแอบถ่ายก็ยังได้ยินอยู่เลยเนี่ยโอ้
<laughs> วันนี้ไม่มาถ่ายคลิปไททันกับคุณนัทนะครับ
แง่ ปากแนวด้วย
โอ้
เฮ้ยเออแล้วเออ
คุณนัทเขามี channel โอ้ย
เงียว ตอนนี้อยู่ในห้องกาลีน่าเนี่ย <laughs>
เรายิงฮะเราจะไม่บอกกันดีน่า
เอาเอาเอา
อยู่ไหนเนี่ยจุดพลุเรียกเลยเนี่ย
เออโอ้โอ้โอ้โหอยู่ไกลอยู่สักไกลเลย
โอ้เจอไอ้ท่านแล้วครับ โอ้ย
จุดสีแดงรัวๆเพื่อความสะใจ
โอ้โห
โอ้โหอยู่ไกลมาก
อุ้ยฟันตาฟันตาแล้วค่อยอุ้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 ยหน้าจอหลุดหน้าจอหลุดหน้า
คาคานี่อึ้งไปเลย
อุ้ยฟันตาฟันตาดิเฮ้ยฟันตา อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุกครับถ่าย
ใครส่งไลน์มา
อุ้ยกระตุกครับเล่นแบบนี้แล้วกระตุกครับกระตุกมากเลยครับกระตุก
ก็ใครมันบอกให้แกปรับภาพแบบแปดสิบอะ
โอ้
จุดใหม่ดิหาไม่เจอ
ตายหาแล้ว
เอ้า เอาจริงดิเอาเอาเอา
เออ ขอตัดคลิปไปขอตัดคลิปก่อนนะครับแป๊บแป๊บสวัสดีครับเราก็มาต่อนะครับโอ้โหตอนนี้ไททันเหรอไททันก็ไททันดิ
ตายได้ บอกแล้วมัน
อุ๊ยอุ๊ย
อย่าฟาดบนหัวอย่านั่นไงบอกเลยเอาเอา
เย่ อย่าฟาดเลยบนหัว
อย่าฟาดไททันบนหัว
เดี๋ยวมันก็จับ
เออเดี๋ยวมันก็จะไปเอามันจะไปล้วงเหาของมันอะออกมา
เหา
เอาอยู่ไหนล่ะบัดทีนี้
อยู่นี่อยู่นี่
ไม่คลองมือ
อ๋อ skill มันล่อไททันนี่หว่า
แต่เอเลนแปลงร่างเป็นไททันได้ไม่ใช่เหรอ
skill มันเลิกแล้วมันเปลี่ยน skill ใหม่แล้ว
คัน
เอ้ยอยู่นี่หน้าประตูเลย หน้าหน้าประตูเมืองเลย
วะเดอะ เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้
ข้างหลังแก
ตืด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 
ตืดดึนตืดดึนตืดดึนดึนตืดดึนดึนดึน
สวัสดีครับหัวหน้า
โอ้เจอแล้วไททัน
หัวหน้ามึงกากโอ้
โอ้โหโอ้โหเราใช้ skill ของหัวโอ้
อุ้ยอุ้ยวิปริตอุ้ยวิปริตอุ้ยอุ้ย
มันเห็นเหรอวะ
เห็นดิวิปริตเลยเนี่ย
เอ้า
เออไก่
อะไร
เจอวิปริตว่ะตอนเนี้ยโอ้โห
โอ้
ตายห่าแล้วใช่ไหมเนี่ย
ตายแล้วอยู่ใกล้ๆกันเลย
อุ้ยวิปริตอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไปไปไปสวยแล้ว อยากนะ
อุ้ยไม่ตายวะอุ้ย
ไปตัดหลังคอมันต้องโจมตีที่หลังคออ่ะ
แอะตายห่าโอเคครับขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันขี้เกียจถ่ายแล้ว
เออพอพอพอ